Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday ครับเป็กน้องรัก คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นมาดังหวังทุกประการขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงในวันคล้ายวันเกิดวันนี้นะครับ คุณพระคุ้มครอง โยแมน
ก็วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของเป็ก Zeal นะครับ ก็คิดสิ่งใดก็สมพรปรารถนาแล้วก็มีความสุขมากๆนะครับโตเร็ว
ก็ Happy Birthday เป็กครับผม ก็ อยู่ อวยพรวันเกิดกันมาก็สิบกว่าปีแล้วนะ ก็ยังไงก็ขอให้เป็นน้องที่น่ารักนี้ตลอดไป แล้วก็ สุขภาพแข็งแรงนะครับผม ก็ยังไงก็ Happy Birthday แล้วกันนะครับเป็กมีความสุขมากครับผม
เนื่องด้วยวันคล้ายวันเกิดของน้องเป๊กนักร้องวง Zeal เราเนี่ยนะครับผมก็อยากจะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆครับตอนแรกว่าจะร้องเพลงแต่ผมว่า เอาเป็นเล่นดนตรีดีกว่าฮะน่าจะถนัดที่สุดครับแล้วก็ ครั้งนี้ก็เป็นเรียกว่าอะไรอะครบรอบสิบปีวง Zeal แล้วด้วยก็อยากจะให้มันมีอะไรพิเศษพิเศษหน่อยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเล่นดนตรีพร้อมกันละกันเดี๋ยวหันไปถามเพื่อนแป๊บหนึ่งทุกคนพร้อมไหมครับ โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราลุยกันเลยครับ อ่าเดี๋ยวเพิ่งครับอวยพรก่อนฮะปีนี้ก็สามสิบเอ็ดแล้วนะครับก็อยากจะขอให้เป๊กนะฮะมีคอนเสิร์ตเยอะๆครับเพราะว่าผมจะได้พ่วงไปด้วยฮะ <laughs> จะได้มีงานไปด้วยก็ขอให้มีงานเยอะๆครับรวยๆแล้วก็มีความสุขมากๆครับผม